ยังอยู่ที่กระทรวงที่ภูมิใจไทยดูแล
ครับ
นั่นคือกระทรวงสาธารณสุข
ฮะ
นะคะ กับกรณีของการย้ายคุณหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจ จากโรงพยาบาลจะนะผอ.โรงพยาบาลจะนะไปเป็นอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
จบแล้วไม่ใช่เหรอ
คะ
ก็จบแล้วนี่
มันก็น่าจะจบแล้ววันก่อนเราก็เพิ่งเอาภาพมาให้ดูใช่ไหมที่บอกว่าจากห้องเก็บของอ่ะ
มี ห้องเก็บเวชระเบียนและพัฒนาเป็นห้องเก็บผ่าตัดเรียบร้อยก็เป็นเรื่องที่ดีชาวบ้านได้ประโยชน์
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาได้ผอ.คนใหม่ก็คือนายแพทย์หมัดหีมเหมเนี่ยนะคะแต่ดูเหมือนว่ามันทำไมไม่จบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณหมอรุ่งเรืองกิจผาติโฆษกกระทรวงสาธารณสุขค่ะเขาทำโพล อารมณ์เหมือนแบบเหมือนโพลการเมืองอะ
อ๋อ อ๋อ
อารมณ์แต่อันนี้ไม่ใช่โพลลับนะ <laughs> เพราะมันไม่ลับนะคะคุณหมอรุ่งเรืองเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเรื่องของโพลค่ะ
ครับ
เขาไปทำความคิดเห็นว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ย เห็นด้วยกับการเปลี่ยนผอ.โรงพยาบาลหรือเปล่า
ถึงขนาดต้องทำโพลเลยเหรอ
ก็นั่นน่ะสิปรากฏว่า 90.7% บอกเห็นด้วยดีใจกับการเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ขณะที่ 7.2% ไม่ทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วก็ไม่สนใจและ 2.1% บอกว่าอยากให้คุณหมอสุพัฒน์อยู่ต่อค่ะ โดยเขาขอให้มีการพัฒนาโรงพยาบาลจะนะให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะคุณหมอรุ่งเรืองก็บอกเนี่ยบุคลากรและคนส่วนใหญ่พูดตรงกันว่าผอ.คนใหม่เนี่ยใส่ใจดูแลประชาชนล่าสุดก็มีการเปิดห้องผ่าตัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะคือเหมือนเป็นการออกมายืนยันว่า
อืม อืม
เห็นไหมว่าการย้ายผอ.ในครั้งนี้คนในพื้นที่เขาไม่ได้อะไร
อ่า ไม่นอกจากไม่อะไรแล้วก็เขาก็ยินดีปรีดาด้วย
ค่ะ
คือผมว่าเรื่องการย้ายอะไรอย่างที่เราบอกไปเนี่ยมันก็จบไปแล้วถูกไหม
ค่ะค่ะ
กระทรวงก็มีอำนาจถ้าคุณหมอสุพัฒน์เห็นว่าไม่ถูกต้องก็ไปร้องตามช่องทางของข้าราชการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาก็โชว์ภาพว่าโอเคไม่ย้ายปุ๊บดีขึ้นเลยมีการเปลี่ยนแปลงชาวบ้านได้ประโยชน์ได้ห้องผ่าตัดอะไรก็ว่ากันไป ก็น่าจะพอแล้วนะ
อันนี้เหมือนไปขยี้นะ
โอ้อันนี้ผมว่ามันเกินอันนี้ด้วยความเคารพนะ คือจะบอกว่าอันนี้เป็น ทำตามหลักวิชาการหรืออะไรเนี่ยถามว่า มันจำเป็นอะไรที่ต้องไปทำขนาดนั้นน่ะ
คือคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าแล้วที่ผ่านมาเวลาย้ายผอ.
ต้องทำโพลด้วยไหมว่าการย้ายโรงพยาบาลบ้านคุณนันทิยาเนี่ยนะคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรยังไงเดี๋ยวมันจะกลายคือยิ่งทำแบบนี้นะยิ่งทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาตั้งใจทั้งที่การย้าย
มีโพลไหม
คนผมก็ประเมินเอาเองนะผมก็ไม่ได้ไปทำโพลคนก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติอ่ะการย้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ค่ะ อืม อืมอืม
ยิ่งว่าอยู่มานานก็ย้ายได้อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็สลับกันไปสลับกันมาถ้าคุณหมอสุพัฒน์เก่งย้ายไปที่โรงพยาบาลอะไรสะบ้าย้อยใช่ไหม
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้โรงพยาบาลสะบ้าย้อยมีการพัฒนาขึ้นมาฝ่ายเชียร์คุณหมอสุพัฒน์บอกว่าไปแกล้งเขาอย่างนู้นก็ว่ากันไปก็น่าจะจบตรงที่ว่าโอเคมันเลยไปแล้ว
ค่ะ มันเลยจุดนั้นไปแล้วใช่ไหม
มันเลยจุดนั้นไปแล้วแต่พอมาทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็จะมองไปอีกแบบนึงโอ้โหนี่ไปอะไรมากมายนักหนา พอเหอะ
<laughs>